สวัสดีปีใหม่ครับผมนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็นำผลไม้นะครับ มาป้อนให้สองสาวของบ้านเรานะครับ ขอบพระคุณนะครับ คุณยายคนสวยนะครับ ของครอบครัวน้องมินนี่นะครับ ที่ป้อนผลไม้ให้ครอบครัวของเรานะครับผม อันนี้ก็นำผลไม้มาให้คุณนายโดะศรีกับคุณนายน้าโมนะครับผม ผลไม้หนึ่งกะละมังแล้วก็หญ้านะครับ หญ้า เอามาให้สองคุณนายนะครับ ได้กินนะครับผม กินอยู่คนละมุมนะครับ คุณนายน้าโมจะบังเสานิดนึงครับ โอ้ย ไม่ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ให้สองสาวของเราได้กินผลไม้ก่อนนะครับผม กินผลไม้อร่อยๆ นะครับ จากคุณยายคนสวยของเรานะครับ นี่นะครับ โอ้โห แม่โดะกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับผม นี่นะครับ ครับ ทางนู้นก็จะเป็นหลานสาวคนสวยของคุณยายนะครับ สวัสดีค่ะคุณยายก่อนหน่อย สวัสดีค่ะยังไง ถูจ้ายังไง ถูจ้าก่อน
สวัสดีจ้าก่อน เดี๋ยวยายไม่พาไปดูกับข้าวเด้อ
ถูจ้าคุณยายหน่อย ถูจ้าคุณยายคนสวยก่อน นี่ นี่ ไหนถูจ้าคุณยายคนสวยไง หนีไปไหน หนีไปไหน ถูจ้าก่อนนะ ถูจ้า เอ้ย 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 นี่นะครับ อันนี้ก็หลานสาวคุณยายนะครับ เขามาเดินเล่น เขามาดูแม่โดะศรีนะครับ กับน้าโมนะครับ นี่นะครับ มาเติมสิ รถเด้อ รถเด้อก่อนนะ รถเด้อลูกรถ นี่นะครับ รถ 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 เดี๋ยวดูสองสาวเขากินอย่างอร่อยเลยนะครับผม พอกินผลไม้เสร็จเราก็จะป้อนหญ้านะครับ เราก็จะเอาหญ้ามัดให้สาวๆ ทั้งสองของเราได้กินต่อนะครับ ตอนนี้ให้สองสาวเราก็ได้กินผลไม้ก่อนนะครับ กินผลไม้ก่อน เดี๋ยวลุงอ้วนก็จะเอานะครับ หญ้ามัดนะครับ ให้สองคุณนายนะครับ เชือกละ 10 มัดก่อนนะครับ อันนี้สอง จะให้เชือกละ 10 มัดก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะให้อีกนะครับผม ห้า โอ้โห ดูนะโมดู แปด 11 แถมไปหนึ่งนะครับ ของนั้นแม่โดะนะครับ แล้วก็จะเป็นของคุณนายนะโมนะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของคุณนายนะโมนะครับ ห้ามัด นี่นะครับ ห้ามัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกห้ามัดนะครับผม โอ้โห อันนี้เกินนะครับ อึ๊บ นี่นะครับ เชือกละ 10 มัดก่อนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวลุงอ้วนขออนุญาตเก็บกะละมังก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ